วันมหามงคล สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วันแรง วันขลัง ประตูบุญเปิดสูงสุดในรอบปี พลังจักรวาลโคจรมารวมกันครับ ผู้มีบุญเท่านั้นจะได้ร่วมจารึกชื่อถวายบูชาในพิธีนี้ พิธีบูชาผ้าห่มองค์พระธาตุพนม เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุด เปิดดวง เปิดโชค เปิดเส้นทางชีวิตใหม่ ให้ชีวิตรับบุญใหญ่ เกิดมงคลเหนือฟ้า เหนือดวงชะตา ผู้ร่วมฝากชื่อจะได้รับอานิสงส์เสริมวาสนาบารมีให้สูงขึ้น เปิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ปลดวิบากกรรม อุปสรรคสลาย เสริมดวงการงาน ธุรกิจ การเงิน ปังไม่หยุด ขอพรเรื่องความสำเร็จ ผู้ใหญ่เมตตา หนทางเปิดโล่ง คุ้มครองปัดเป่าภัย ให้แคล้วคลาดตลอดปี เพราะพระธาตุพนม คือพลังแห่งบุญบารมีล้นฟ้า ผู้ใดได้จารึกชื่อขึ้นบูชา เหมือนได้จับแสงบุญสว่าง ชุบชีวิตใหม่ เสริมให้แกร่ง มีออร่าแห่งความสำเร็จปกคลุม รับจำนวนจำกัด เพื่อความเข้มขลังของพิธี ส่งชื่อนามสกุล พร้อมคำตั้งจิตอธิษฐานใต้โพสต์นี้ หรือทักข้อความตั้งใจศรัทธา เท่ากับผลบุญแรง ใครที่พร้อมดึงพลังบุญใหญ่ ใครที่รอจังหวะพลิกดวง ใครที่อยากให้ชีวิตก้าวกระโดด อย่าพลาด สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด ปีนี้ สายมูเขารู้กัน พลังนี้ห้ามปล่อยผ่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวัง สมปรารถนา สำเร็จตามใจนึก ปังเฮงรวยสุข เสริมดวงสูงสุดในปีนี้ สาธุครับ